สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News นะคะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น FC เป็ดน้อย หรือ FC ของน้องหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะ สาวน้อย จากสปปลาวนะคะ ศิลปินดาวเด่นเนาะจากสปปลาวนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนาะคลิปนี้ วี วี่ News ก็จะมาพูดถึงอ่าคอนเสิร์ตที่ใกล้จะถึงก็คือในวันที่ หก นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อปี้นะคะ ก็รีบซื้อนะคะ จะได้เข้าไปเจอกันในกลุ่มปิดสำหรับ วี วี่ News ก็เข้าไปรอทุกท่านในกลุ่มปิดแล้วนะคะ ก็ด้วยราคาเนาะหนึ่งหนึ่งเก้า หรือใครจะอ่าพิเศษนะคะ เยอะกว่านั้นก็ได้เนาะเป็นราคาที่ อ่าทุกคนก็เต็มใจเนาะเต็มใจที่จะช่วยสนับสนุนสำหรับคอนเสิร์ตกลุ่มปิดใน อี พี สอง ก็คงจะเป็นคอนเสิร์ตที่ต่อเนื่องจาก อี พี หนึ่ง นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มปิด ส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็อย่าลืมเนาะเข้าไปที่เพจบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ เลขบัญชีก็คือ เก้า แปด ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ของคุณพิชิตศรีไหมเนาะธนาคารกรุงเทพนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินไปที่เพจคำหล้าลำละครแฟนเพจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะดึงท่านเข้าไปในกลุ่มนะคะ เข้าไปร่วมกลุ่มเนาะเจอกันที่กลุ่มปิดนะคะ คอนเสิร์ตก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความอบอุ่นบรรยากาศที่เป็นกันเองนะคะสำหรับคอนเสิร์ตนี้เนาะซึ่งก็นักร้องรับเชิญก็คืออ่าน่าจะเป็นนักร้องจากสปปลาวเหมือนกันนะคะ นั้นเห็นว่าชื่ออะไรนะลำดวนน้อยเนาะนี่นี่นี่นะคะ จากโพสต์ของน้องสรากรนะคะ ที่โพสต์ในบ้านฮักเป็ดน้อยเนาะชื่ออ่านักร้องรับเชิญคือลำดวนน้อยพรสวรรค์นะคะ นี่เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มปิดนะคะ ทุกคนทุกท่าน เราก็มาเชียร์มาสนับสนุนน้องหล้าลำละครนะคะ ซึ่งเราก็ติดตามน้องมานานนะคะ ก็เชียร์ต่อไปนะคะ เชียร์ต่อไปช่วยกันสนับสนุนน้องด้วยการนี่แหละอ่าเข้าไปเจอกันในกลุ่มปิดนะคะ ช่วยสนับสนุนซื้อปี้ซื้อบัตรสำหรับคอนเสิร์ต อี พี สอง ในวันที่ หก เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลง คือได้ฟังเพลงน้องนะคะที่มาออดิชั่นอ่าก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ก็เลยอยากให้ FC นะคะฟังด้วยกันเป็นเป็นบรรยากาศเก่าๆนะ เห็นแล้วเราก็นึกถึงความหลังนะ แป๊บหนึ่งนะคะ นั่งดูอยู่ก็เลย อืม เดี๋ยว อ่า อยู่ไหนเอ่ย จะหาเจอไหมเนี่ย เมื่อกี้ดูอยู่นะคะ FC จ๋า รอแป๊บหนึ่ง เห็นใครเอาลงอ่ะ มันโอเคเลย ก็เลยอยากให้ FC ดู น้องร้องเพลงนะคะ บรรยากาศเก่าๆเนาะ ตอนที่น้องมาออดิชั่นน่ะ อืม หายไปไหน ดูอยู่ในบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ อ่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ วีวีนิวหาไม่เจอนั่นเอง น้องคำหล้า เนี่ยหาไม่เจอไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อเนาะ อ่า คอนเสิร์ตนะคะ วันที่หกก็รอ รอทุกท่านในกลุ่มแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ให้กำลังใจกันด้วยเนาะ สนับสนุน เราก็สนับสนุนทุกกิจกรรมที่น้อง อ่า ศิลปินหล้าลำละครทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการไปทำบุญนะคะ บาง บางคนก็ร่วมด้วยช่วยทำบุญอะไรอย่างนี้นะคะ อีก อีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องทำแล้วก็ทำ ต่อเนื่องนั่นก็คือ อ่า ได้ไปช่วย คนที่ลำบากกว่านะคะ หรือที่น้องได้ทำทุกครั้งก็คือเวลาไปรับเชิญคอนเสิร์ตหรือทำกลุ่มปิดอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างล่าสุดเนาะ อี พี หนึ่งนะคะ น้องก็อยู่ที่วัดสะคืนเหนือที่บ้านเกิดของน้องนะคะ น้องก็คือแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็ไปช่วยทำบุญที่วัดนะคะ ก็คือแบ่งให้วัดด้วย นะคะ ก็เป็นอะไรที่เรานะคะ ในฐานะ FC ที่สนับสนุนน้องมาตลอดนะคะ ก็ ดีใจด้วยนะคะ ก็ FC ก็คือส่วนหนึ่งเนาะสำหรับศิลปินนะคะ ที่จะ เดินไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ เดินไปให้ถึงฝั่งฝันก็ต้องอาศัย FC นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ ถ้า FC ไม่ทิ้งกันนะคะ สนับสนุนน้องตลอดอะไรอย่างนี้ มันก็จะนำไปสู่คอนเสิร์ตใหญ่ๆ ก็อาจเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้ก็คืออ่าเดินตามสเต็ปเนาะ ตามสเต็ปตามเป็นขั้นบันไดนะคะ จะได้มีความมั่นคง จะได้มีอ่า เขาเรียกว่าฐาน FC ก็จะค่อยๆขยับขึ้นนะคะเป็นอะไรที่ไม่ต้องรีบเร่งนะคะเนาะน้องก็อยู่ได้นะคะในระดับหนึ่งเพราะว่ารายได้น้องก็บางส่วนก็จากยูทูบเบอร์เนาะและอีกบางส่วนก็คือนี่แหละจากการทำคอนเสิร์ตจากการรับเชิญนะคะซึ่งน้องก็ไม่เคยเกี่ยงงานอยู่แล้วทำงานทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นรับเชิญเล็กๆน้อยๆงานบวชงานแต่งนะคะนี่คือคำหล้านะคะส่วนพวกเรา FC ก็คือสนับสนุนน้องเนาะให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรอะให้แรงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วก็สนับสนุนในช่องด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะพวกเรา FC ก็อย่าลืมนะคะสำหรับเพลงที่ปล่อยออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นอยากกอดผัวเขาเมื่อยแน่กระสู่หรือกอดใจให้หล่าแนก็ยังต้องการกำลังใจจาก FC ในการเข้าไปชมนะคะเพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวเนาะเข้าไปชมเข้าไปปั่นช่วยกันนะคะยังไงก็ช่วยกันดันๆเนาะเพื่อจะได้เห็นตัวเลขสวยๆนะคะซึ่งปล่อยได้ไม่ถึง เดือนนะคะยอดวิวช่วงนี้ก็แสนสามแสนสี่นะคะแสนห้าเนาะบางบางบางเพลงบางซิงเกิลนะคะส่วนอยากกอดผัวเขาไม่ต้องห่วงแล้วห้าแสนแล้วนะคะถือว่าเป็นยอดวิวที่ขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะปั่นเรื่อยๆนะคะปั่นให้ถึงล้านไปเลยล้านวิวไปเลยนะคะมันก็ดีต่อใจทั้งศิลปินแล้วก็ FC รวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะที่ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันในการทำเพลงทำมิวสิกเนาะเราก็นี่แหละเชียร์นะคะอย่าทิ้งกันไปไหนเนาะเชียร์แล้วสุดท้ายจริงๆนะคะอย่าลืมเจอกันในกลุ่มปิดนะคะพวกเราแอดเข้าไปรอแล้วนะคะกลุ่มปิดสำหรับ อี พี สองเนาะคอนเสิร์ตอ่าคำหล้าไลฟ์โชว์นะคะ อี พี สองซึ่งศิลปินรับเชิญก็คือที่เห็นก็คือจะเป็นลำดวนน้อยอ่าอะไรนะลำดวนน้อยสวรรณเขตใช่ไหมลำดวนน้อยสวรรค์สาวสวรรค์หรืออะไรนี่นะคะเราก็ให้กำลังใจน้องเนาะเดี๋ยวดูในโพสต์ของบ้านฮักเป็ดน้อยแต่หลักๆก็คือคำหล้านี่แหละนะคะน้องคำหล้าลำละครอินสีเชียงใหม่ของเรานี่แหละนะคะคืออ่ายังไงเราก็ให้กำลังใจน้องเนาะนักร้องรับเชิญก็คือถือว่าเป็นกำไรของพวกเรานะคะ F FC เนาะพ่อพ่อแม่แม่ให้กำลังใจน้องต่อเนื่องนะคะ สู้ๆเนาะสุดท้ายแล้วแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมสุดท้ายนะคะ ใครที่ยังไม่มีบัตรเข้าชมในกลุ่มปิด อี พี สอง ในวันที่ หก ที่จะถึงก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมซื้อปี้ซื้อบัตรกันแล้วก็อ่า เก็บสลิปไว้เข้าไปในเพจของคำหล้านะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาก็จะดึงเข้ากลุ่มเอง คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย